สวัสดีครับ ผมอาจารย์ออสจาก Odika Shop นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเปิดประเด็นหนึ่ง เนื่องจากมันมีกรณีที่ว่าทางบ้าน inbox มาถามว่า คลาสออนไลน์ที่สอนเนี่ย สนับสนุน หนึ่งพัน บาทเนี่ยได้ pattern ได้หนังได้เครื่องมือด้วยไหม อันนี้อาจจะเป็นการที่แบบ ทางบ้านเขาไม่รู้นะครับว่าต้นทุนของเครื่องมือประมาณไหนผมก็เลยคิดว่าคลิปนี้มันน่าจะเป็น เป็นคลิปที่ดีที่บอกถึง เงินที่เราจะจ่ายในการซื้อเครื่องมือสักชุดในการทำงานหนังว่า มันจะต้องใช้มากน้อยขนาดไหนที่พอจะทำงานได้นะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นผู้เริ่มต้น คือยังไม่รู้จริงๆว่าซ่อมเท่าไหร่มีดวงเวียนได้เท่าไหร่จะต้องเสียค่าอุปกรณ์เท่าไหร่ก็เลย คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปที่ดีที่สำหรับผู้ที่จะเริ่มต้นซื้อเครื่องมือมองหาเครื่องมือเพราะว่าคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะสอนเรื่องการเทคนิคในการทำงานหนัง หนึ่งชิ้น ให้ออกมาได้ หลายๆคนก็ทำออกมาได้ดีนะครับก็ส่งรูปมาให้ดูก็ถือว่า ตั้งใจกันดีนะครับคนไหนที่ยังทำไม่ได้ก็ พยายามฝึกบ่อยๆนะครับมันทำพวกนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากมากนะครับ ติดขัดตรงไหนก็ลอง inbox เข้ามาถามหรือว่าถามหน้าเพจก็ได้นะครับโอเคเรามาเข้าประเด็นกันดีกว่านะครับ ย้อนหลังไปประมาณสิบปีก่อนเนี่ยที่ผมเริ่มทำงาน งานหนัง handcraft เนี่ย เครื่องมือที่ดีๆเนี่ยมันยังเข้ามาน้อย ผมใช้ส้อมไทยนะครับ ชุดเนี้ย ไม่น่าจะเกินสามร้อยบาท ผมใช้ส้อมไทยชุดเนี้ยแต่ว่า ก็อาจจะมีการมาปรับแต่งกันตอนหลังบ้างเพราะว่ามันใช้งานหนักแล้วมันก็ ก็ทื่อไปก็มีการรับการแต่งขึ้นมา แล้วผมก็ใช้ส้อมชุดนี้ ขายงานได้มากกว่า แสนบาท ในการทำงานขายในช่วงยุคต้นๆเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเราก็ยังไม่มีแหล่งที่จะซื้อเอ่อเครื่องมือที่ดีแล้วก็ ความรู้ที่จะซื้อเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีเหมือนตอนทำอยู่ทุกวันนี้ก็ใช้เครื่องมือตัวนี้ส้อมตัวนี้ส้อมในราคา ไม่น่าจะเกินสามร้อยบาทสองตัวเนี่ยผมก็ทำงานมาได้ ขายได้นะครับอันเนี้ยก็อยากจะให้เห็นว่าเอ่อไอ้เครื่องมือถูกแพงเนี่ยมันมันยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ โอเคนี่คือเครื่องมือที่ถูกสุดละที่ผมเคยใช้มานะครับ ขยับขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นงานจีนหรืองานไทยอ่ะ มันก็ ราคาอยู่ที่น่าจะประมาณสี่ สามหรือสี่ร้อยผมจำไม่ได้ละ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับแต่ว่า <laughs> พอไม่ได้ใช้ก็สนิมมาเลยครับอันนี้ก็ ใช้อยู่นิดนึงรู้สึกว่า ไม่ค่อยชอบ มันก็จะอัปเกรดขึ้นมาเป็นงานมืออาชีพแล้วพอเจออาจารย์ญี่ปุ่นเขาก็แนะนำว่าเอ้ยเครื่องมือที่ฉันใช้เป็นยี่ห้อเกียวชินแอลนะมันเป็นแบรนด์มาตรฐานของญี่ปุ่น อ่าเซตหนึ่งเนี่ยมีสามตัวก็ ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพัน เท่าไหร่นะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทก็ เป็นชุดหนึ่งนะครับ จากซ่อมราคาชุดละสามร้อยเนี่ยมาเป็น หนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบ ละ ดูดีๆนะครับมันมีความต่างแล้ว หลายเท่าตัวนะครับลองลองคิดดูดีๆนะครับว่าคุณจะจ่ายตรงไหนที่ซื้อ พอทำมาสักพักหนึ่งมาเจอ เพื่อนฝรั่งเศส บอกว่า ที่นู่นเขาใช้ตัวนี้กันนะผมก็เลยบอกว่าช่วยจัดการให้หน่อยได้ไหมซื้อมาให้หน่อยซื้อจากฝรั่งเศสมาให้หน่อย ก็หมดไปหมื่นหนึ่งนะครับ สามตัวนี้นะครับ จำไม่ได้ว่ารวมรวมภาษีแล้วมันเฉียดเฉียดหมื่นหรือหมื่นหนึ่งผมจำไม่ได้นะครับ ความต่างของมันนะครับจากสามร้อยจนถึงหมื่นหนึ่งเนี่ย มันต่างกันลิบลับเลยนะครับผม แล้วคราวนี้มันก็จะมีคำถามมาว่า แล้วแล้วมันต่างกันยังไงแพงแพงถูกแพงขนาดเนี้ย หลักๆเลยเนี่ยที่คุณเห็น ที่ผมเอาให้ดูเนี่ย เรื่องของ body มันอ่ะแน่นอนนะครับวัสดุที่คุณใช้ที่ที่เขาทำมาใช้อ่ะต้นทุนเหล็กที่ถูกสุดและแพงสุดเนี่ย มันมีต้นทุนแน่นอนครับ เห็นไหมครับ มันมีต้นทุน สองก็คือการทำงานแบรนด์เนี่ย แบรนด์แบรนด์หลักๆพวกนี้เขามีมาน่าจะเป็นร้อยปีเกือบสองร้อยปีหนึ่งร้อยแปดสิบปีครับ Berger Blanchas เนี่ย ก็เป็นแบรนด์ที่มีมานานแล้วช่างหนังก็ทำกันมานานแล้วนะฉะนั้นเนี่ยการพัฒนา product เขาอ่ะมันมีไหมมันมีแน่นอนครับอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้แต่เราก็ทำใจให้กว้างๆนะครับว่าทุกวันนี้ งานจีนเนี่ยงานจีนที่ว่า ทำมา จะเรียกว่า copy ไหมเขาก็ทำมาได้ดีใกล้เคียงแล้วก็คุณภาพค่อนข้างดีแต่คราวนี้งานจีนเนี่ยราคามันเกือบเฉียดเฉียดแบรนด์ยุโรปพวกนี้หรือ มันก็เลย บางคนก็สองจิตสองใจไงว่าจะซื้อแบบ ตัวแท้ดีไหมหรือว่าซื้องานจีนผมลองแล้วมันก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับงานจีนผมลองมาตัวที่ ราคาที่อยู่ใน เลนส์ราคาที่อยู่ประมาณอ่าสาม สามถึงห้าพันเนี่ย ใช้ได้ดีเลยแต่งานจีนบางตัวก็ราคาโดดไปโดดไปมากเลยก็มีนะครับอันนั้นก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับอันนี้อยู่ที่ความชอบของเราแล้วครับ แล้วก็มาดูเรื่องของเครื่องมือตัวอื่นนะครับอันนี้เราเห็นแล้วครับซ่อมความต่าง จากหลักร้อยจนถึงหลักหมื่นเนี่ย คุณได้อะไรจากตรงนี้ หน้าตาเราเห็นแล้วล่ะเราเห็นความต่างของมันแล้วล่ะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นมีด ตัวนี้ผมซื้อ ออนไลน์มาดูนะครับ แล้วราคาน่าจะสาม สามร้อยกว่าบาทนะครับ กับตัวนี้ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้คือเกียวชิน แอล นะครับ ตัวที่ถูกสุดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ใช้งานได้ดีใช้งานตลอด หน้าตาคล้ายกันมากนะครับ ถ้าดูดีๆ คล้ายกันมาก คนที่เริ่มต้นเนี่ยสับสนแน่นอน ทำไมฉันต้องไปจ่ายราคา หนึ่งพันสี่ร้อย ด้วยซื้อ สามร้อยห้าสิบ ไม่ดีเหรออะไรเงี้ย ผมจะบอกแล้วว่าผมซื้อมาแล้วผมพยายามลับให้คมที่สุดแล้วเนี่ย ตัดก็ยาก ตัดได้ สองสาม ทีมันก็ทื่อทันทีเลยครับ อันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของวัสดุที่เขาทำแล้วก็โน้ตฮาวด้วย เพราะมีดตัดหนังเนี่ยมันมันทำกันยาก ผมเคยทดลองหลายๆครั้งละ หลายๆแบรนด์แล้วมันทำกันยาก ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณคิดว่าจะซื้อมีด สักเล่มหนึ่งไว้ใช้เนี่ย ถ้าคุณรู้แบรนด์เนี่ย พวกนี้เกียวชินแอล ไซว่าคาร์ชาอะไรพวกนี้ แน่นอนครับ แบรนด์เขามันการันตีในตัวว่าเขาทำมาให้เพื่อช่างหนังใช้ แต่ขณะที่แบรนด์พวกนี้ มัน มันก็พยายามตีแบรนด์นะครับ แต่บางทีก็อ่านไม่ออกว่าแบรนด์ยี่ห้ออะไร แล้วก็ ที่มาที่ไปเราก็ไม่รู้ อาจจะมีดีไหม คือโรงงานจีนทุกวันนี้ต้องยอมรับว่า มีเยอะนะครับ ที่ดีก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มี แต่ด้วยราคา ประมาณนี้มันหาดีค่อนข้างยากเหมือนกัน แล้วแล้วเราจะเสียกี่กี่ครั้งอะ เพื่อจะเจองานในราคาที่ สามสี่ร้อย บาท แล้วมันใช้ได้ดีเงี้ย นี่เหนื่อยเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ อ่า ตัวต่อมา ตัวนี้คือตัวขัดขอบ ร้อยกว่าบาทครับ ซื้อได้ตามตลาดทั่วไปครับ ตามออนไลน์ก็มีขาย ก็ใช้งานได้ ได้เลยใช้ได้เลยตัวนี้ ถือว่าไม่ได้เลวร้าย กับตัวนี้เนี่ย เป็นไม้อีโบนี่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ของเกียวชินแอลเหมือนกันครับ เป็นแบรนด์ ก็ ถามว่า ใช้ได้เหมือนกันได้ไหม ใช้ทั้งสองตัวหลักร้อยกับหลักพัน แต่ว่าจากตัวผมเองจากนักเรียนที่มาเรียนในคลาสเนี่ย พอจับอันนี้แล้วเขาบอกเลยว่ามันต่างจริงๆนะอาจารย์เวลาใช้ ผมให้ทดลองใช้แล้วว่ามันต่างไหม สองคือวัสดุไอ้พวกไม้ถูกเนี่ย บางทีโดนน้ำตกเนี่ย มันเป็นไม้ลังถูกๆมาทำบางทีแตก แตกก็ทิ้งไปซื้อใหม่ก็ไม่ได้คิดมาก เพราะว่ามันแค่ร้อยกว่าบาท แต่ถ้าพวกนี้ไม้มันแข็งเนี่ย ถ้าคุณจ่ายไปหนึ่งพันแล้วมันแตกเนี่ย อันอันนี้ก็ไม่น่าซื้อแล้วนะครับ เพราะว่า มันไม่คุ้มค่ากับที่เราจ่าย แต่อันนี้กดว่าไม้มันเนื้อแข็งมาก มันเป็นไม้ค่อนข้างเนื้อแข็งแล้วก็ ทำงานได้เร็ว มีมุมที่หลากหลายในการทำงานนะครับ ตัวนี้ มีงานแบบของจีนก็ทำเลียนแบบราคา สองร้อยกว่าบาทหรือร้อยกว่าบาทผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าไม้เนี่ยต้นทุนของไม้มันมันมีครับ ไม้ที่ ดีและแข็งพวกนี้มันแน่นอนมันต้องแพงกว่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสมาก คือซื้อได้ตามกำลังเลย ความชอบของคุณว่าคุณจะจ่ายถูกจ่ายแพงนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือวงเวียน นี่คือตัวแรกที่ผมซื้อในชีวิตเลยนะครับ สามร้อย สองร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อย ผมจำไม่ได้แล้ว มันเกือบสิบปีละ ทุกวันนี้มันก็ยังใช้งานได้ ในคลาสเรียนก็ยังให้นักเรียนหยิบไปใช้ได้ กับตัวอีกหนึ่งที่ผมใช้มาซื้อตอนหลังก็คือ ไอแว่นตัวนี้ก็ราคาเฉียดเฉียดพันนะครับ หรือพันหนึ่งผมไม่แน่ใจลืมไปละ ก็รูปร่างหน้าตามันก็สวยแล้วก็มันค่อนข้างจะคงทนแล้วก็คือเวลาตีมันไม่ขยับเหมือนพวกตัวถูกๆอ่ะ แต่ถามว่าตัวถูกใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ อย่าไปคิดมากนะครับ ก็แต่ผมเนี่ยไอแว่นเนี่ยผมเคยตัวนี้ตัวที่สองนะครับ พังไปตัวนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นทองเหลือง พอใช้ไปนานมันสวยจริง แต่ว่าทองเหลืองมันมีความนิ่ม เกลียวมันรูด ก็พังครับ ของแพงก็พังได้ อันนี้ต้องยอมรับความจริงนะครับ ไม่ได้ว่ามาอวยของแพงว่ามันจะดีเสมอไป ตัวต่อมาคือด้าย ตัวนี้เป็นด้ายจีนทั่วไปก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทม้วนหนึ่ง กับตัวนี้ลินเคเบิลครับ มียี่ห้อ มีที่มาที่ไป เบอร์สามสามสอง Natural หนึ่งพันห้าร้อย บาทกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ดูนะครับ จากหลักร้อยจนถึงหลักพันเนี่ย หลายเท่าที่เราจะจ่ายต่างกันตรงไหนนะครับ เหมือนเดิมครับ แบรนด์ที่มันมีมานาน วัสดุที่ที่ต้องดีกว่าแน่นอน เพราะว่าด้วยราคาของมันเนี่ย เพราะว่าอย่างอย่างเชือกด้ายด้ายของจีนเนี่ย ผมลองมาหลายๆตัวนะ บางบางตัวก็ใช้ได้ดีนะ แต่บางตัวเนี่ย เย็บไปแล้วปรากฏว่ายังไม่ทันใช้เลย ด้ายแตกแล้วลอยแล้วอะคือผมคิดว่ามันน่าจะเป็นล็อตของมันหรือตัวยี่ห้อหรือโรงงานที่เราเจอเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดีเหมือนกับเครื่องมืออ่ะของจีนที่ดีมันก็มีอย่างตัวถูกๆเนี่ย แต่พอเราไปไปค้นหากับพวกนี้แล้วอ่ะมันก็เหนื่อยเหมือนกันแม้กระทั่งแบบคนขายเคยบอกผมว่าเอ่อยี่ห้อเดียวกันนะอาจารย์เบอร์เดียวกันสีเดียวกันมันมาแต่ละล็อตบางทียังไม่เหมือนกันเลยงานจีนเนี่ยก็อย่างที่บอกด้วยราคาของมันเราต้องยอมรับทำงานได้ไหมขายได้ไหมทำขายได้นะครับร้อยกว่าบาทก็ขายได้สำหรับผู้เริ่มต้นอยู่ที่ตลาดที่คุณจะเอาไปขายเท่านั้นเองนะครับว่าเราขายงานแพงถูกแพงขนาดไหนโอเคตัวสุดท้ายที่ผมเอามาให้ดูคือ all ตัวนี้ก็ของเคียวชิน L นะครับก็ใช้กันมาตรฐานแล้วครับของของญี่ปุ่น สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทกับตัวของบองชาดฝรั่งเศสตัวนี้ก็ เก้าร้อย กว่าบาท อันนี้ต่างจริงๆนะครับอันนี้ต่างต้องยอมรับเปิดใจให้กว้างนะครับก็คือ มันของฝรั่งเศสตัวนี้ตกมาครั้งนะครับผมตัดทิ้งแล้วก็รับใหม่มันยังใช้คมได้เหมือนเดิมแล้วเหมือนยิ่งใช้ยิ่งคมแต่เกียวชินเนี่ยมันเป็นงานที่สำหรับพวกซ่อม diamond เนี่ยเวลาตอนแทงคุณอาจจะต้องใช้แรงกดนิดนึงแต่ถ้ารับแล้วมันก็ใช้ได้ไม่ถึงกับเลวร้ายมากนะครับเพราะว่าแบรนด์นี้เขาการันตีตัวเองอยู่แล้วว่าเขา ทำมาให้ช่างหนังใช้ครับแต่อย่าไปเทียบพอคุณไปเทียบกับตัวที่ top top ราคาหลักพันแล้วพวกเนี้ย แบรนด์แบรนด์ตัวบนเนี่ย ความต่างเกิดขึ้นแน่นอนครับอันนี้ผมลองมาแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็คงจะได้ รู้งบประมาณในการซื้อข้าวของในการทำงานหนังแล้ว ผมเห็นใน Shopee หรือ Lazada มีเยอะมากนะครับเครื่องมือถูกมากเลยซ่อมนี่สองร้อยกว่าบาทคุณก็ซื้อได้ สำหรับคนที่เริ่มต้นเนี่ยที่คิดว่าเออเราทำเล่นๆเนี้ยเราเรายังไม่ได้ทำจริงจังมากจะลองซื้อมาใช้ก็ได้นะครับ อ๋อมันจะได้แบบ ไม่ต้องแบบ เสียทุนทรัพย์มากในการเริ่มต้นบางคนทำนิดหน่อยแล้วก็เลิกทำอะไรประมาณนี้ก็ลองซื้อมาแต่ว่าคุณต้องยอมรับนะบางทีมันใช้ใช้แล้วมันอาจจะหักบ้างหรือว่าบิ่นหรือไม่คมอะไรพวกนี้มันเป็นอาการของของถูกธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาที่คุณจะเจอ ใน อ่า เครื่องมือราคาถูกพวกนี้ ก็ต้องทำใจนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วถ้าทำเป็นมืออาชีพเนี่ยอย่างนักเรียนมาถามผมผมก็จะบอกว่าเออมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสี่ พันเนี่ยคือ ใช้ได้เลยแบบไม่ไม่ต้องซื้อหลายๆครั้งอย่างพวกแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยใช้ได้เลยแต่ถ้าต่ำกว่านั้นมาหลักร้อยก็คงต้องเป็นงานไทยงานจีน ถ้าจะเอาดีเลยก็ต้องเป็นหลักหมื่นหรือหลายๆหมื่นขึ้นไปนะครับถึงจะได้ ของในเกรดที่ผมใช้เนี่ยฉะนั้นก็สำหรับผู้จะสนับสนุนคลาสออนไลน์เนี่ยก็ก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าที่ท่านช่วยผมสนับสนุนมา หนึ่งพัน บาทเนี่ย จะให้ผมจัดเครื่องมือให้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับก็ได้แค่ pattern แล้วก็ ถามมาเยอะว่าผมขายของไหมอ่ะมีบางส่วนนะก็คือไม่ไม่ได้ว่าสั่งมาเป็นโหลๆคือบางชุดเนี่ยสั่งมาเพื่อเป็นสื่อการสอนให้นักเรียนหรือว่า สั่งมาใช้แล้วก็สั่งเผื่อมาเงี้ยถ้ามีเราก็ขายแต่ว่าไม่ได้สั่งมาเพื่อเป็นขายโดยตรงแบบว่ามีเยอะๆไม่ใช่นะครับบางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีนะครับแต่ ใครจะซื้ออะไรแล้วติดขัดตรงไหนเนี่ยก็ inbox มาถามได้แล้วกันผมก็จะตอบนะครับว่าเออตัวนี้มันใช้ได้นะตัวนี้นี่มันก็ต้องสมราคาหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ